Happy Campers หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษจากสำนักพิมพ์ด้านวิชาการที่ติดอันดับท็อป ห้า ของโลก อย่าง Macmillan Education ออกแบบหลักสูตรตามทักษะการเรียนรู้ของเด็กตามกระบวนการธรรมชาติ โดยมีแนวคิดหลักคือ ความสุขที่ได้จากการไปอยู่แคมป์
เอ่อ Happy Campers ซึ่งเป็นแบบเรียนสำหรับชั้นประถมศึกษานั้นมีด้วยกันทั้งหมด หก ระดับ คือประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และก็ หก นะคะ ปกพิมพ์สีสีกระดาษอาร์ต ห้า สองร้อยสามสิบ แกรัม เคลือบ ยู วี เงา เนื้อในก็พิมพ์สีสี นอกจากจะมีแบบเรียนแล้วนะคะ เราต้องใช้คู่กันก็คือ Skill Book หรือพูดบ้านๆเลยก็คือแบบฝึกหัดนั่นเอง เป็นแบบฝึกหัดของ Happy Camper ซึ่งก็มีตั้งแต่ป หนึ่ง ปสอง ปสาม ปสี่ ปห้า และปหก เช่นเดียวกันนะคะ
Happy Campers ตอบโจทย์แนวการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนและผู้สอนสามารถใช้ภาษาสื่อสารได้ตามมาตรฐานการวัดระดับแบบสากล หรือ ซี อี เอฟ อาร์ ดังนี้ หนึ่ง สามารถใช้ภาษาสื่อสารในสังคมโลกได้จริงทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน สอง พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ตามหลักภาษาที่ถูกต้อง ควบคู่ไปกับการใช้ภาษาในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับบริบทต่างๆ สาม สนับสนุนการสร้างองค์ความรู้และการประยุกต์ใช้ สี่ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดแบบสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา และการทำงานร่วมกันเป็นทีม ห้า การสอนภาษาที่เน้นกิจกรรม เพื่อฝึกการใช้งานจริงมากกว่าการท่องจำ เนื้อหาในหนังสือเรียนแต่ละชั้นมีการบูรณาการร่วมกับหลากหลายวิชา อาทิ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ศิลปะ ธรรมชาติวิทยา ดนตรี และการใช้ชีวิตประจำวัน
คุณครูมีอะไรบ้างที่ได้รับนะคะ อันแรกเลยแน่นอนที่สุดก็สามารถนะคะจัดการเรียนการสอนได้ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้สอนสามารถสอนได้แบบที่เรียกว่า active learning นะคะ คุณครูผู้สอนก็สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพประเมินสามสภาพจริงได้นะคะ แล้วคุณครูก็จะสามารถเก็บผลงานที่คุณครูสร้างสรรค์ในห้องเรียนนั้นไปประกอบการดำเนินการเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะได้ทีนี้ถามว่า Happy Camper นั้นผู้เรียนได้อะไร อันแรกเลยนะคะ ก็ได้รับประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตามแนวทาง การจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษชั้นประถมในสถานศึกษานะคะ ข้อที่สองล่ะคะ เป็น active learning ค่ะนะคะ active learning ก็คือเรียนรู้ในห้องเรียนที่มีการปฏิบัติหลากหลาย ได้ประสบการณ์การเรียนการสอนแบบสื่อสาร ซี แอล ที ที่กระทรวงเน้นนะคะ ว่าคุณครูต้องสอนภาษาอังกฤษแบบสื่อสารนะ ก็คือเน้นเรื่องของความรู้เรื่อง linguistics ก็คือการออกเสียงนะคะ ข้อสี่ก็คือผู้เรียนนั้นมีคุณภาพเทียบเคียงกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษที่เป็นสากลนะคะ
Happy Campers มีสื่อดิจิทัลประกอบการเรียนสำหรับครูและนักเรียน โดยจะแบ่งบทเรียนตามเนื้อหาในหนังสือประกอบด้วย วิดีโอ เสียง
Plant.
ภาพ เพลงประกอบบทเรียน การส่งเสริมการเรียนแบบ Interactive Activity โปรโมชั่นพิเศษสำหรับทุกโรงเรียน คุณครูจะได้รับรหัสการใช้งาน ดีบุ๊ก แพลตฟอร์มสนับสนุนการเรียนการสอน คลังสื่อ และหนังสืออีบุ๊กระดับโลก ฟรีทันที